โอเคมาที่ข้อ สิบหก กันนะครับ ข้อนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ ข้อนี้พี่ขอแก้นิดนึงตรงนี้นะครับ ไอ้ลบตรงนี้นะครับ มันคือลบของทั้ง มันคนลบของ บี อาร์ โอ สาม ลบนะครับอ่ามันเป็นเลื่อนขึ้นมาขึ้นข้างบนนิดนึงนะ พอดีแบบมีปัญหาในการ ทำเป็นตัวตัวยกขึ้นมานิดนึงเนาะ โอเค ก็จะได้โจทย์จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ เวลาเจอสมการนะครับ เราจะต้องดูก่อนว่ามันดุลสมการเรียบร้อยยังนะครับ ซึ่งในที่นี้เขาดูเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ข้อนี้นะครับ เป็นเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ล้วนๆถูกไหม และ ถ้าสังเกตดูนะครับว่าเขาจะให้ ความเข้มข้นหรือว่าให้ปริมาณของสารตั้งต้นเนี่ยมาสองตัวนะครับ โอเค สิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับเอ่อคือหลายคนเนี่ยอาจจะงงกัน เฮ้ยทำไมทำไมเขาให้สารตั้งต้นมาไอ้ปริมาณของสารตั้งต้นมาสองตัว แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะนะครับ โอเค ให้จำไว้เลยนะครับว่าโจทย์ปริมาณสารสัมพันธ์ตัวไหนหรือโจทย์ข้อไหนนะครับ ที่เขาให้ปริมาณของสารตั้งต้นมามากกว่าสองตัวนะครับ เอ่อจริงๆต้องมากกว่าหนึ่งตัวสิโทษทีนะ แก้นิดหนึ่งนะครับ มามากกว่าหนึ่งตัวนะครับ อาจจะสองตัวสอง สองตัวสามตัวแล้วแต่เลยนะครับ เราจะต้องหาสารกำหนดปริมาณครับอ่ายังคุ้นถ้าใครรู้จักกันไหมยังคุ้นๆกันไหมนะครับ น่าจะคุ้นๆกันนะครับ สารกำหนดปริมาณนะครับ คือสารที่มันหมดก่อนครับ อืมเหมือนกับว่าเรามีวัตถุดิบอันนึงกับเอ่อคือเวลาเราจะ อ่าสมมติเราจะทำอาหารเงี้ยเรามีวัตถุดิบสองอันถูกไหมแล้วเรามีปริมาณของวัตถุดิบสองอันไม่เท่ากันอ่าแล้วถ้าเกิด มันอาจจะมีสารตัวหนึ่งหมดก่อนอะไรประมาณนี้ครับอืมอันเนี้ยสารตัวที่หมดก่อนเนี่ยนะครับ จะถือว่ามันคือสารกำหนดปริมาณนะ โอเค เราก็ต้องหามันออกมานะครับ วิธีการหาสารกำหนดปริมาณนะครับ เราจะเอาโมหารด้วยเลขดุลครับ แล้วดูว่าตัวไหนเนี่ยมันน้อยที่สุดนะครับอ่าตัวไหนที่มันน้อยที่สุดเนี่ยมันจะเป็นสารกำหนดปริมาณนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งพี่ก็จะเตือนไว้นะครับว่าไอ้ค่าที่ค่าโมหารเลขดุลเนี่ยมันเอาไว้คิดใช้คิดหาสารกำหนดปริมาณเท่านั้นนะ อย่าเอาไปคิดต่อนะครับ ช่างมันไปนะ หมายถึงว่าพอหาสารกำหนดปริมาณได้แล้วนะครับ เราก็เราก็จะทิ้งทิ้งค่านี้ไปเลยนะ โอเคไหม อ่ะ อย่างข้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหาสารกำหนดปริมาณกันเลยนะครับ ก็อันแรกนะครับ เขาบอกว่าสารละลาย เค บี อาร์ โอ สาม เข้มข้นเท่านี้ ปริมาตรเท่านี้นะครับ โอเค เราก็จะมาหา เราจะต้องการหาโมถูกไหมครับอ่ะเราก็หาโมของตัวนี้ก่อนเลยนะครับ โม เค บี อาร์ โอ สาม นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะหายังไงดีนะครับ เวลาเราเจอความเข้มข้นอย่างนี้ พี่บอกว่าให้ลอง เอ่อ ให้ลองดูว่ามันเป็นความเข้มข้นหน่วยอะไรนะครับ แล้วลองไปนึกถึงสูตรมันนะครับ อ่า ก็จะเป็นโมลาร์เท่ากับโมหารด้วยลิตรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นโมก็จะเท่ากับโมลาร์คูณด้วยลิตรเนาะ อ่า มันก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ สิบ มิลลิลิตร สิบ ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ยครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถูกไหมครับ อ่า มันก็จะได้แล้วครับว่ามันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โมนะ โอเค ทีนี้ก็มาดูของ อันนี้เป็นสารตั้งต้นตัวแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ สารตั้งต้นตัวแรกมีโมเท่ากับตัวนี้นะครับ สารตั้งต้นตัวที่สองนะครับ โม K เอ่อ โม เค บี อาร์ นะครับ เนื่องจากเขาให้มาสองตัวเนาะ แปลว่า เอ่อ เราก็คิดแค่สองตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งน้องอาจจะถาม เอ้ยพี่ แล้วอีกตัวหนึ่งไม่ต้องมาคิดหรอ คือเวลาเขาบอกว่ามันมากเกินพอเนี่ย ก็แสดงว่า หมายความว่า เออ มัน มันมีแบบเหมือนแบบว่าเรามีสารเนี่ยกองเป็นภูเขาเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมด โอเคไหมครับ ก็คือเราจะไม่เอามาคิดนั่นเองนะ แต่ถามว่าในสมการจริงใช้ไหมใช้นะ ใช้ แต่ว่าแบบ หมายความว่าแบบเรามีเหลือเฟือเลย ไม่ ไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะหมดเท่าไหร่นะ เพราะ เอ่อ คำถามคือทำไมเราถึงต้องหาสารสารกำหนดปริมาณนะ เออ ถ้า ถ้าน้องมีคำถามตรงนี้มานะครับ ให้น้องๆนึกถึงว่า สมมตินะครับ สมมติเราต้องการ เอ่อ สมมติเราต้องการทอดไข่ อ่า เราต้องการทอดไข่ เรามีไข่ ไข่ไก่ถูกไหม แล้วก็เป็นน้ำมันถูกไหมครับ สมมติน้ำมันเรามีแบบน้อยมากเลย เรามีไข่ไก่แบบเป็นสิบแผงเลยนะครับ แต่น้ำมันเรามีขวด อาจจะมีแค่แบบว่า ครึ่งขวดอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วปริมาณไข่เจียวที่เราทำได้เนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมันถูกไหมครับ อ่า โอเคปะคือ คือไข่เราเนี่ยเหลือ เหลือแน่นอนเลย น้ำมันหมดก่อนแน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วปริมาณไข่เจียวที่เราทำได้เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับไอ้น้ำมัน ซึ่งมันเป็นตัวที่หมดก่อน ถูกไหม อ่า ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้สารกำหนดปริมาณเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวกำหนดว่า เอ่อ product ของเราเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะ เราก็มาหาดีกว่าว่าสารกำหนดปริมาณคืออะไรนะ ต่อกันดีกว่านะครับ โอเค ก็ โมของ เค บี อาร์ เนี่ย โมจะได้ เอ่อ เขาให้เอาไป เค บี อาร์ เนี่ย เขาให้เป็นกรัมมาถูกไหมครับ อ่า มันคือ เอ่อ เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากได้โมเนี่ย มันก็คือกรัมหารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ของ เค บี อาร์ นะครับ มันจะเท่ากับ แปดสิบ บวกกับ สามสิบเก้า ครับ ตรงนี้เนี่ยครับ คือถ้าน้องเขาไม่ได้ให้มาในข้อนะ จริงๆพี่ก็พูด พูดไปตั้งแต่ข้อที่แล้วแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ให้มาในข้อนะครับ ก็คือหมายความว่าเราอาจจะต้องไปดูในหน้าข้อสอบนะครับ ไอ้แผ่นปะหน้าว่าเขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งในที่มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ถูกไหมครับ เราก็จะแล้วมันคือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หารด้วย หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ก็จะออกมาว่ามันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โม นะครับ โอเคไหม นี่เรียบร้อย ตรงตามนี้นะครับ เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราก็จะหาสารกำหนดปริมาณกันครับ สกน พี่จะหาสารกำหนดปริมาณนะครับ ส เวลาพี่เขียน สกนปรม เนี่ยครับ ก็ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าคือสารกำหนดปริมาณนะครับ โอเคไหม เราก็จะเอาโมหารด้วยเลขดุลนะครับ โอเค เราก็หาของ เค บี อาร์ โอ สาม ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอ ขีดเส้นไว้นิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่า คนละขั้นตอนกันแล้วนะ เรียบร้อย อันนี้หาโมนะครับ โอเค เค บี อาร์ โอ สาม นะครับ จะได้ จะได้ว่ามันคือโมคือเท่าไหร่ครับ โมคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หารด้วย สารกำหนดปริมาณ เอ่อ โทษที หารด้วยเลขดุลถูกไหมหารด้วยเลขดุล เลขดุลของ เค บี อาร์ โอ สาม ก็จะเท่ากับ อ่า ถ้า ถ้าน้องสงสัยว่า เฮ้ย พี่เนี่ย ใน ในสมการเนี่ยไม่เห็นมี เค บี อาร์ โอ สาม เลย แล้วมันจะใช้ตัวไหนแทนล่ะ มันจะใช้ของตัวนี้ครับ โอเคไหม คือในที่นี้ครับ ที่เขาไม่เอาพวก K มาเขียนเนี่ย เพราะว่าเหมือน K มันเป็นแค่ เอ่อ counter ion เฉยๆ เหมือน เหมือน เหมือนกับว่ามันเอามาใส่ให้มันครบ ให้ ให้ไอออนของเราเนี่ยเป็นกลางเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไอออนตัวที่เกิดปฏิกิริยาจริงๆเนี่ยมันคือแค่ตัวนี้ โอเคไหม K มันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาจริงๆนะครับ เขาเลยไม่ใส่มานะ เพราะมันเกะกะนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ต้องรู้นะครับว่า เค บี อาร์ ก็มันก็เทียบเท่ากับ บี อาร์ โอ สาม นั่นแหละนะครับ แค่ แค่เขาเอา counter ion หรือไอออน K บวกออกนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนมันก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะเลขดุลมันคือหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ออกมาว่ามันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วน เค บี อาร์ นะครับ เค บี อาร์ ก็ คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเลย คือเขา เขา เขาเอา K ออกเนาะ แล้วเราก็จะเอา บี อาร์ มานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ออกมาว่ามันคือ ก็จะได้ออกมาว่ามันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วยหนึ่งนะครับ มันก็เลยจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็สังเกตเห็นว่า เอ่อ เค บี อาร์ โอ สาม เนี่ยน้อยกว่าถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เค บี อาร์ โอ สาม นะครับ ก็จะเป็นสารกำหนดปริมาณนะครับ ถามว่าพี่แล้วสารเออ เค บี อาร์ โอ สาม เนี่ยนะ มันเป็นสารกำหนดปริมาณแล้วเอาไปทำอะไรต่อนะครับ ก็คือถ้าเราได้สารกำหนดปริมาณเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาโม เราจะเอาโมของสารตั้งต้นของสาร เออเราจะเอาโมของสารกำหนดปริมาณเนี่ยมาคิดอัตราส่วนเลยนะครับ โอเคไหมเราจะเอาโมของสารกำหนดปริมาณเท่านั้นนะครับ มาคิดอัตราส่วนว่ามันจะเกิด product เท่าไหร่ หรือว่าเราจะใช้สารอีกตัวหนึ่งเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคไหม ซึ่งในที่นี้นะครับเขาถามหาโบรมีนถูกไหมครับว่าโบรมีนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกี่กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเออ เรารู้แล้วถูกไหมว่าโมอ่าในที่นี้เราจะใช้โมของ เค บี อาร์ โอ สาม นะครับ เราก็ไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ เราก็ไปหามาครับว่า เค บี อาร์ โอ สาม ต่อ บี อาร์ สอง เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับ อัตราส่วนโดยโมมันคืออัตราส่วนเลขดุลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อพี่เขียนเป็น บี อาร์ โอ สาม ลบแล้วกันเนาะต่อ บี อาร์ สอง นะครับ ถ้าเราลองไปดูนะ บี อาร์ โอ สาม ลบคืออันนี้เลขดุลเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ บี อาร์ สอง เป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นเลข เอ่ออัตราส่วนของมันก็จะเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี เอ่ออย่างที่บอกนะ บี อาร์ โอ สาม มันจะเทียบเท่ากับ เค บี อาร์ โอ สาม นะครับ ถ้าเรามี เค บี อาร์ โอ สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมลนะครับแสดงว่าเราก็จะมี บี อาร์ สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โมลนะครับ โอเคไหมเราได้แล้วว่าอันนี้คือโมลของ บี อาร์ สอง นะครับ โอเคไหมครับตามนี้นะครับ อืม หรือว่าจริงๆแล้วเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณด้วย อ่ะอันนี้คือโมลของอันนี้คือโมลของ บี อาร์ เอ่อ บี อาร์ โอ สามลบใช่ไหมครับแล้วเราเวลาเราจะอยากได้ว่าเราอยากได้ บี อาร์ ใช่ไหมครับเราจะเอาอัตราส่วนของของตัวที่เราอยากได้อะไว้ข้างบนนะครับซึ่งก็คือสามนั่นเอง แล้วหารด้วยอัตราส่วนของ สิ่งที่เรามีไว้ข้างล่างนะครับซึ่งก็คือหนึ่งนะครับมันก็จะได้ว่ามันคือคูณด้วยสามส่วนหนึ่งนะครับมันก็เลยจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับอย่างนี้เนาะโมลนะครับ ทำอันไหนก็ได้นะครับแบบไหนก็ได้เราจะทำเป็นอัตราส่วนนี้ก็ได้ถ้าน้องถนัดนะครับหรือหรือจะทำอย่างนี้ก็ได้ก็คือเอาโมลของสิ่งที่เรามีนะครับสิ่งที่เราต้องการเทียบเข้าไปครับเทียบอัตราส่วนนะแล้วคูณด้วยอัตราส่วนของสิ่งที่เราอยากได้นะครับซึ่งก็คือ บี อาร์ สอง ใช่ไหมมันคือสามนั่นเองอัตราส่วนเป็นสามนะครับหารด้วยอัตราส่วนของสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรามีคือ บี อาร์ โอ สามลบนะครับมันก็เลยเป็นหนึ่งนะมันก็เลยเป็นสามส่วนหนึ่งพี่พูดซ้ำนิดนึงนะครับจะได้ เข้าใจกันนะ โอเคแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ถามหาโมล บี อาร์ สอง ถูกไหมครับเขาหากรัมนะเขาอยากหากรัมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากรัม บี อาร์ สอง นะครับมันก็จะกลายว่ามันก็จะได้ว่ามันคือถ้าเราอยากหากรัมใช่ไหมสูตรมันคือโมลเท่ากับกรัมหารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้คือสูตรในการแปลงกรัมเป็นโมลแปลงโมลเป็นกรัมนะครับก็ขึ้นสูตรนี้ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกรัมก็จะเท่ากับโมลคูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ โมลคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู โทษที ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู คือ เอ็ม ดับเบิลยู บี อาร์ เท่ากับ แปดสิบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น บี อาร์ สอง ก็จะเท่ากับ แปดสิบ คูณสอง นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง อ่ะคูณด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ เอ่อ เท่าไหร่ หก แปด หก สามสิบแปด เนาะ สี่สิบแปด ประมาณ สี่สิบแปด นะครับ ก็เรามาดู อ่ะ ก็จะได้แล้วครับว่าคือ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ สังเกตเห็นไหมว่าพี่ก็จะไม่ได้นับ พี่จะไม่ได้ อ่า พี่ไม่ได้นับว่ามันทศนิยมเท่าไหร่ แล้วพี่ก็ดูเลขปุ๊บใช่ไหม สี่แปด ใช่ไหมครับ เออ พี่เห็นเลข สี่แปด ปุ๊บใช่ไหม พี่ก็ไปดู choice ก่อน เฮ้ย choice มันมีตัวไหนที่แบบว่า เออ สี่แปด แล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือแบบมันขึ้นอยู่กับทศนิยมไหม ถ้าเกิดแบบเจอแค่เลข สี่แปด ตรงปุ๊บใช่ไหม พี่ก็ไม่คิดแล้วว่า เอ่อ ทศนิยมมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆก็ อันนี้ก็ทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่า มันก็จะอาจจะไม่ได้ถูกต้อง มันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ก็ ก็คืออาจจะปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะ แบบ เออ เราได้คำตอบแล้ว เช็คไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยแบบมาเช็คทีหลังอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ตามนี้ครับ ก็ข้อนี้ น่าจะได้กันนะครับ